เอ่อทาง ร้านหมูกระทะชื่ออะไรทองเหลืองอะ
ทองเหลืองค่ะ
ทองเหลือง นะเอ่อคือตอนเมื่อวานเนี่ยเขามาเขียนเช็คที่สำนักงานเนี่ยผมไม่เห็นนะเขาเขียนกันเอง เขาอยู่กับนักข่าวแล้วก็เขียนกันเองก็ใส่ตัวเลขไปสองหมื่น แล้วก็ยังไม่ได้มีการใส่
วันที่
วันที่เดือนพศ นะตอนที่เขาชูเห็นไหมมีภาพผมไม่ช่วยกระชูด้วยเมื่อวานเนี้ย นะครับว่าเขาจะเช็คอะไรจ่ายตอนนั้นยังไม่มีวันที่ นะนะครับก็เรียนพี่น้องประชาชนให้ทราบ
เนี่ยค่ะ
นะ
ยังไม่มีวันที่
เอ่อนะครับเช็ค
แคปไว้แล้ว
เช็คเมื่อวานเนี้ยเนี่ยยังไม่มีวันที่นะ นะครับยังไม่มีวันที่นะครับพี่น้องครับ เห็นไหมครับยังไม่มีวันที่ตอนที่มาแถลงข่าวเมื่อวานนี้สำนักงานเนี่ย นะผมเองไม่ได้ รับผลประโยชน์อะไรจากคุณกล้วยนะไม่ได้ค่าจ้างไม่ได้อะไรต่างๆนะก็เรียนพี่น้องประชาชนแล้วพี่น้องสื่อมวลชนเมื่อกี้ก็อมรินทร์ทีวีเพิ่งสัมภาษณ์ไป คือเขาไปเขียนเช็คเองผมไม่ได้ดูนะเขานั่งแล้วก็เขียนเช็คต่อหน้าผู้สื่อข่าวรู้สึกผู้สื่อข่าวเขาก็มีการถ่ายคลิปไปด้วยเมื่อวานนี้ ใส่จำนวนเงิน สองหมื่น แต่ยังไม่ได้ลงวันเดือนปี ปรากฏวันนี้ เขาไปออกรายการโหนกระแสแล้วเขาก็ไปไงจ่ายเช็คล่วงหน้าไปอีกหนึ่งร้อยปีสองพันหกร้อยหกสิบแปด วันที่เท่าไหร่เนี่ย
วันที่แปดค่ะ
แปดเดือน
เดือนสิบ
แปดเดือนมกราสองพันหกร้อยหกสิบแปด นะครับนะพอหลังจากจ่ายไปเรียบร้อยแล้วปรากฏว่าทนายอำนวยพรก็ไปแล้วก็ไม่ได้ดูฮะ ก็ปล่อยให้คุณกล้วยเนี่ยเขียนเช็ค ให้กับร้านอะไรทองเหลืองเนี่ย หมูกระทะ
ค่ะร้านหมูกระทะทองเหลืองค่ะ
ในรายการโหนกระแสเนี่ย นะ นะครับก็ไม่ได้ดูผมไม่ได้ตำหนิคุณอำนวยพรไปไม่ไม่ดูนะว่าทำไมให้เขาจ่ายเช็คอย่างนั้นไป ก็ปรากฏหลังจากนั้นก็ นะคุณหนุ่มกรรชัยก็ทราบเขาก็เลยเอาไปโพสต์นะครับว่า โอ้จ่ายเช็คล่วงหน้า ไปร้อยปีกูงง นะแต่ผมก็ได้คุยกับทางบก.ข่าวช่องสามคุณโรส คุยกับคุณกล้วยมันเกิดอะไรขึ้นเพราะผมไม่รู้เรื่องวันนี้ผมยุ่งอยู่ที่สำนักงานเนี่ยไม่มีเวลาไปออกรายการทีวีอะไร ก็ได้ทราบจากคุณกล้วยว่าผมถามคุณกล้วยทำไมคุณจ่ายเช็คล่วงหน้าเป็นร้อยปีคุณอยู่ถึงเหรอ เขาบอกว่าเขาตกใจรายการเนี่ยนะเขาเกิดความเครียดตกใจเขาเลยเขียนไป ร้อยปีล่วงหน้า นะครับแล้วผมถามว่าจะทำยังไงตั้งร้อยปีแล้วคุณจะอยู่ถึงเนี่ย เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะสองสามวันเนี่ยเขาจะไปเบิกเงินบริษัทซึ่งไม่รู้บริษัทไหนนะผมไม่ทราบนะ แล้วก็จะโอนเงินให้กับ นะผู้ที่ถือเช็ค นะครับนะเขาว่าอย่างนั้นนะ เออนะผมก็เลยโทรคุยกับทางบก.ข่าวช่องสามก็ปรากฏว่าแจ้งว่าคุณหนุ่มกรรชัยได้เอาเงินสดให้กับ คุณโอเล่ไปแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยทาง คุณอะไรเนี่ยอ่าคุณกล้วย
กล้วย
ก็ต้องเอาเงินสดเนี่ยโอนให้กับทางคุณหนึ่งหนุ่มกรรชัยด้วยนะ นะครับก็อย่าไปเบี้ยวเขาแล้วกันนะครับผมไม่ได้รับผลประโยชน์อะไรจากคุณกล้วยเลยแม้แต่บาทเดียวนะ นะครับเขาก็มา ขอความช่วยเหลือมาร้องทุกข์ร้องเรียนเพราะว่าทนายคลายทุกข์ก็เปิดพื้นที่ทุกคนเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นคนดีคนชั่วคนเลวคนสีดำสีเทาอะไรต่างก็ สามารถมาขอความช่วยเหลือได้ นะเราก็ไม่รู้ว่าพื้นเพเขาเป็นคนอย่างไรยังไงนะ นะครับเราไม่ทราบนะครับก็เห็นว่าเป็นคนรักหมาเหมือนกันผมก็เป็นคนรักหมา นะครับผมก็รักหมานะครับนะ นะครับนะก็เนี่ยก็วันนี้ก็เกิดเรื่องดราม่าอีกแล้วเมื่อวานนี้ก็มีปัญหาแล้ว ตกลงไปโฆษณาจ่ายรางวัลก็สองหมื่นหรือห้าหมื่น นะคนก็สงสัยถึงเวลาทำไมไม่จ่ายเขาอะไรต่าง นะครับวันนี้ก็ดราม่าใหม่นะจ่ายเช็คล่วงหน้าหนึ่งร้อยปีจุกรู ผมก็งง ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมแล้วผมไม่ได้มีส่วนได้เสียอะไรนะครับเรียนให้พี่น้องประชาชนนะครับไม่ได้รับเงินรับทองอะไรแม้แต่บาทเดียวก็เรียนให้พี่น้องประชาชนว่า ใครเดือดร้อนอะไรก็มาครับไม่ว่าคุณจะเป็นคนดีคนเลวคนชั่วคนสีเทาอะไรมาได้หมด นะส่วนการกระทำของคุณเนี่ย ทุกการกระทำก็มีผลตามมาคุณต้องรับผิดชอบชีวิตของคุณเองแค่นั้น อันนี้ก็เรียนให้ทราบว่า นะหลายๆคนก็มองว่าคุณกล้วยเนี่ยเป็นคนเหลี่ยมจัดนะแต่เธอก็บอกว่าเธอไม่ได้เหลี่ยม หลายๆคนผมไปอ่านคอมเมนต์เขาบอกเหลี่ยมทุกดอกนะผมก็ไม่รู้ว่ายังไงนะ ก็ว่ากันไปนะครับ นะในสังคมมันก็มีคนแปลกๆนะ หลายอย่าง นะพี่เดก็ นะก็เป็นกระโถนเป็นอะไรให้เป็นเวทีเป็นกระโถนให้ นะครับ กับทุกคนนะฮะใครอยากจะขอความช่วยเหลืออะไรก็มาได้ นะทุกเรื่องฮะ นะส่วนความประพฤติอะไรก็คงไม่มีใครรับรองเมื่อวานนี้ก็มาว่าบอกว่าจะไม่เบี้ยวไม่อะไรเขา ก็ว่าไปวันนี้ก็จ่ายเช็คบอกจ่ายเช็คแน่ดันจ่ายล่วงหน้าร้อยปีจุกรูนะ ก็ว่ากันไปครับ ตะกี้อมรินทร์ทีวีก็มาสัมภาษณ์ว่าเออการจ่ายเช็คแบบนี้เป็นไงเราบอกเราไม่ทราบไม่รู้เจตนาเขาอะแต่โดยทั่วไปคงไม่มีใครจ่ายเช็คล่วงหน้าเป็นร้อยปีนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็น เป็นเรื่องที่แปลกนะ จ่ายเช็คล่วงหน้าเป็นร้อยปีเนี่ยเป็นเรื่องที่แปลกนะก็เป็นเช็คเสียไปเลยอ่ะมันมันเป็นไปไม่ได้อ่ะ นะถ้ามองในแง่กฎหมายก็อาจจะเป็นการกระทำที่ไม่สุจริต แต่เธอก็บอกว่าเธอตกใจ เราก็ไม่รู้ตกใจอะไรมากหรือตกใจที่ว่าทัวร์ลงมั้งเพราะว่าไปออกรายการโหนกระแสวันนี้คนก็ วิพากษ์วิจารณ์เธอในลักษณะเป็นคนเหลี่ยมเป็นคนอะไรต่าง แล้วก็ไปกล่าวหาว่าเธอเป็นหนี้มีหนี้มีสินมีหมายจับไปโกงไปเบี้ยวไปอะไรต่ออะไรเยอะแยะมากมายซึ่งผมบอกบอกทาง บกข่าวช่องสามว่าถ้ามีหมายจับก็ส่งมาเลยนะ นะมีหมายจับก็เอาไปจับเขาเลย นะครับแต่ถ้าไม่มีก็ไม่ควรไปใส่ร้ายกันเราก็ไม่รู้ว่ามีหรือไม่มีนะแต่ถ้ามีก็ ส่งหมายจับมาเลยเดี๋ยวผมส่งให้ตำรวจเข้าไป นะครับแต่ผมถามเธอว่ามีหมายจับเธอบอกไม่มีเราก็ไม่รู้นะฮะแล้วก็ผมก็ไม่มีหน้าที่ต้องไปรับรองความประพฤติอะไรของคุณกล้วย นะทุกสิ่งทุกอย่างก็แล้วแต่เวรแต่กรรม แล้วแล้วแต่เวรกรรมก็คงไม่มี เอ่อใครจะไปช่วยเธอได้ กรรมใดใครก่อคนนั้นก็รับผิดชอบไปนะครับนะในสังคมก็มีเรื่องแปลกๆเยอะ นะแปลก เราก็ไม่รู้ว่าแต่วันนี้ที่ผมเห็นก็คือสงสารหมา หมาทองดีเป็นหมาที่น่ารัก นะผมดูว่าน่ารักนะ นะครับก็ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะอยู่เจ้าของคนไหนก็อยู่คุณกล้วยหรือเปล่าก็ว่าไปนะฮะ นะครับเป็นหมาที่น่ารักนะทองดีนะน่ารักนะผมเป็นคนรักหมา วันนี้ไม่ไม่ได้สงสารคุณกล้วยนะสงสารใครสงสารหมา นะว่าเนี่ยมันต้องกลับไปอยู่กับเจ้าของแล้ว นะแล้วไม่รู้มันจะหลุดมาหรือยังไงอะไรไงแต่หมาน่ารัก นะหมาจรจัดตัวนี้น่ารัก ผมผมก็มีไอ้เฮงไอ้ไร ไอ้โชคไอ้ดีมีสี่ตัวแล้วนะครับก็ ไม่รู้จะอะไรยังไงกับหมานะ ว่ากันไป เรื่องหมาหมาแต่กลายเป็นดราม่าทุกช่องเลย นะครับแล้วก็มาจ่ายเช็คล่วงหน้าร้อยปีนะเดี๋ยวก็หาทาง ใช้น่งใช้หนี้เข้าไปแล้วก็จะมีพวกอะไร ค่ารักษาพยาบาลหมาอะไรต่างๆเห็นมาทวงกันในรายการนะ นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะอย่างไรกันต่อไปนะครับ เออ เหรอ อืม นะนะก็ไม่รู้ว่าจะอะไรกันต่อไปใช่ไหม เหรอ มีนักข่าวมาอีกแล้วเหรอ อ่ะนักข่าวมาอีกแล้ว ก็คงจะเรื่องหมาหมาอีกแล้วมั้งเนี่ยวันๆเนี่ยไม่ต้องให้สัมภาษณ์แต่เรื่องหมานะเรื่องนี้ผมไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรนะครับก็สงสารหมา มากที่สุดนะ เออนะฮะก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบกัน อืมบางคนบอกว่านึกจะนึกว่าจะรับว่าความ <laughs> เอ่อจะเลิกติดตามไม่เป็นไรแล้วครับ ใครนะ อ๋อแล้วครับคุณณัฐพงษ์หนุ่ยกีบกีบศรีบอกจะเลิกติดตามผมไม่เป็นไรนะครับเลิกติดตามได้นะครับ <laughs> นะจะเป็น เอฟ ซี กันไม่ต้องมาขู่พี่เดนะณัฐพงษ์หนุ่ยกีบศรีนะ ใครจะเลิกติดตามพี่เดนี่ก็เลิกได้เลยนะครับไม่ต้องมาขู่กันนะครับเพราะว่าเราเป็น เอฟ ซี เป็นอะไรต่างเนี่ย เออนะจะต้องไม่ข่มขู่กัน <laughs> ใคร นะ เออนะครับ อ๋อ <laughs> ได้ได้ได้ ได้ได้ได้ ได้ได้ครับเออนะครับ นะนะ เอฟ ซี กันไม่ต้องมาขู่นะเลิกติดตามอะไรถ้าใครเลิกติดตามก็เลิกได้นะ นะครับนะก็สบายๆเรื่องราวก็อยู่ประมาณขนาดนี้ นะเรื่องหมาหมา <laughs> นะครับเดี๋ยวดูอ่านคอมเมนต์สักหน่อยนะครับมีคนมาเยี่ยมนะมาสวัสดีปีใหม่กัน นะครับก็สบายๆนะครับ นะคนที่เรามาหาเราเราไม่รู้ว่าคนไหนเป็นคนดีหรือคนอะไรต่างๆนะครับ นะมีอะไรก็ปรึกษากันได้นะครับทุกเรื่องทุกราวนะครับ นะ เออนะ นะครับนะก็ว่ากันไปนะครับ ก็จบไปอีกหนึ่งเรื่อง